หน้าแลนหน้าแลนหน้าแลน21
น่าเยอะน่าเยอะน่าเยอะนะหน้าแลน21เยอะ
ฝั่งเรามาแล้วครับ
ชนเลยชนเลยชนเลยตอนนี้ชนเลยตอนนี้ฟัง
ชนเลยชนเลย
ชนเลยชนชนชน
ถึงแล้ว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 
ชน
กูลั่นมากนะบอกนะ
กูลั่นกว่ากูลั่นกว่าเดี๋ยวรอดูกูลั่นเลย
หาเป้าใหญ่หาเป้าเดียวหาเป้าเดียวแล้วมึงชนหาเป้าเดียวแล้วมึงชน
ปอ
ฟังนะลงไปฟังนะ
มาหน้ามาหน้าแลนมา
ตรงไหนเจ๊ตรงไหนตรงไหนเจ๊ตรงไหน
หน้าแลนที่เป็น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 มา
หน้าแลน
ไอ้กูหลุดมาแล้วทำอะไรกูทำอะไร
เฮ้ยมากันยังมากันยัง
มาแล้วมาแล้วในกูโดนซีวิกแดงกูโดนนะซีวิกแดงกูโดนฟัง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 มาหน้าแลนที่เบสซีวิกแดงกูซีวิกแดงจะโดนอยู่
มาหน้าแลน
หน้าแลนที่เบสเลยหน้าแลนที่เบสด่วน
ด่วนเลยสี่แยก
ฟังนะกูฟังนะ
ฟังนะหน้าแลนที่เบสนะ
ซีวิกดำเจ็บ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 
เพื่อนนะดูเพื่อนด้วย
พี่ออกด้านหลังออกเออ
เฮ้ยเพื่อนเกี่ยวกับกูเว้ย
ไปก่อนไปก่อน
มึงเริ่มเกี่ยวเพื่อนแล้วนะตอนนี้
ไอหัวคุยก็จำไม่ได้เฉยก็จำเราไม่ได้
ไอ้มันด่ามึงอะไอ้หัวคุยมันด่ามึงอะ
มันด่ามึงอะหัวมึงเหมือนก็ควักกูอีก
มันด่ามึงอะ
เออมันด่ามึงหัวมึงเหมือนกูอีก
มันด่ามึงไอ้หน้าเหี้ย
ไม่ใช่ละ
มันด่ามึงไอ้หน้าส้นตีนอะ
ไม่
กูได้ยินอะ
ไม่ใช่อะ
มันด่าว่าไอ้หน้าเหี้ยเอาอย่างเงี้ย
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยโจ๊กเกอร์เยฟโจ๊กเกอร์เยฟโจ๊กเกอร์เยฟมาแล้วไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์เยฟ
ซีวิกเก่าแค่พังซีวิกเก่าแค่พัง
มึงขึ้นมาสิมึงจะเดินทำไม
พี่ซ่อมทำเหี้ยอะไรไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเราก็จะพังมึงให้กูทำไงล่ะเออไอ้
แล้วตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
คืออะไรอ่ะตำรวจมาคืออะไรอ่ะ
ตัวเล่นลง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 สนยาสนยาสนยา
ลงนี่ลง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 
มาลงตรงกลางเลยมาลง
ทำเหี้ยอะไรไอ้ควาย
เฮ้ยแคสป่ะวะเหี้ยโน้แคส
ตาย
เอาเพื่อน
ตายดิสัตว์
เพื่อนขึ้นหน่อย
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนดิ
เอาศพด้วยเอาศพด้วย
เอาศพไปนะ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 
เยอะ
ตายเยอะ
อุ้มมาหน่อยอุ้มมาหน่อย
เพื่อนดิ
เก็บอาวุธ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 ฟัง
แล้วกูชุบละกูชุบละ
ตำรวจครับปล่อยมือนะคะปล่อยมือ
เพื่อนก่อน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 
เก็บอาวุธดิเก็บอาวุธดิต้องเก็บอาวุธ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 เพื่อนดึงศพเอาได้ดึงศพเลย
เดี๋ยวนะคะเก็บนะคะ
เก็บละ
เจ๊อยู่ไหน
เก็บละเก็บละ
ผมได้มาศพหนึ่งพี่เจษ
เก็บวุ้นเลยเก็บวุ้นเลย
ไปเอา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 ออกไปก่อน
มันเยอะจังวะเออนั่นน่ะสิแล้วเราไปไหน
ซีวิกแดงกลับมาซีวิกใครขึ้นซีวิกแดงกลับมากลับมากลับมา
เอาอะไรกันเดี๋ยวอะไรกัน
ดูเลย
เจ๊อยู่
ไหนโฮป
ชื่ออยู่ไหม
ผมอยู่เนี่ยอยู่ตรงหน้าแลน21ตรงอะไร
รถนะดูรถตัวเองนะดูรถตัวเองนะดูรถตัวเองนะ
เฮ้ยไปเอาศพเพื่อนขึ้นรถคนนึงขึ้นเต้าหู้ไปอ่ะ
มึงดูมึงนี่เสียตอนแหลมันเนี่ยตอนแหล
ได้ศพไหม
มีใครโดนปะ
มีใครได้ศพมันมาบ้างมาเนี่ยมาให้กู
ผมพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เจ็ดผมสามท่อเจ็ด
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ใครหายอ่ะมีคนหาย
รับหน่อย
ไอ้พระจันทร์หายพระจันทร์หายพระจันทร์หาย
เพื่อนรับเพื่อนสีแยงหน่อย
พระจันทร์หายพระจันทร์หาย
พระจันทร์หายก็พระจันทร์ฉายดิอย่างเงี้ย
พระจันทร์ฉายพระจันทร์ฉายพีเคไซยิงกูหาย
สามท่อกำลังไปกำลังไปสามท่อ
สามท่ออยู่สามท่อพี่
สามท่อ
เพื่อนเราหายเยอะปะเราได้ศพมันมาเยอะปะ
เพื่อนเราโดนตำรวจตีหนึ่งคนพี่ ตอนเนี้ย
ไม่เราโดนตำรวจจับ
โดนตีหนึ่งคนแล้วไงต่อไงอีก ออกข้อมูลต่อดิ
ทูเดอะมูนกูหายทูเดอะมูนกูหายทูเดอะมูนกูมันหายไปแล้ว
เลอยู่ไหนเล
เอาศพไหม
อยู่สามท่ออยู่สามท่อ
สามท่อสามท่อ
โอเคแล้วก็มีแรง21 2คนพี่โปโลกับไออีกคนหนึ่งใครก็ไม่รู้
ได้ศพใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ไปเอา
พระจันทร์หายแล้วไม่ใช่ตะวันฉาย มึงฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยแชท
แปดมาคันหนึ่งนะไม่รู้ของใครอ่ะ เดี๋ยวโพสต์ก่อน
เราไปไหนเราไปไหนไปไหน มาแถมให้
หายไอ้เฟิร์กอ่ะ กูอยู่ ได้ยินปะกูอยู่
รวมไหนรวมไหน
ตอนนี้อยู่ไหนกันตอนนี้อยู่ไหนกันตอนนี้อยู่ไหนกันไอ้เจสไอ้ศพไปทิ้งอยู่ใช่ปะ
ใครบอกตะวันสายเออกูบอกพระจันทร์หาย
ตอนนี้ผมอยู่ข้างสนพี่ อยู่ไอ้โฮป
ไว้
กูบอกพระจันทร์หาย
โอ้ยนะ
ว่าไงน้อง
ผมไปสอนอนะครับซ่อม
ไปไหมอ่ะ
มารวม
ซ่อมมีดกับมีดจะพัง
มารวมทางไอ้นี่
จะซ่อมรถเหรอรถไม่พัง
ซ่อมมีดพี่ซ่อมมีดซ่อมมีด
ไปฟังเบิร์กอุโมงค์โรงพยาบาลอุโมงค์โรงพยาบาลตรงข้ามแรมยี่อุโมงค์โรงพยาบาลมาดิอุโมงค์โรงพยาบาลดิ
แป๊บนึงนะพี่ผมสองคนนะพี่มาซ่อมอาวุธ
อยู่มันอยู่หน้าสอนอนะมันอยู่หน้าสอนอนะ
เจมาขายบัตรก่อน
แลนด์21นะเขาจอดรถกันอยู่อ่ะ
มาตรงข้ามแรม21ลงมาดิ
บวก3ลั่นหัวบวก5ไม่อยากจะคิดอ๋อไม่ถึงใครไม่ถึงผมเหรอ
มันอยู่ตรงข้ามแดน21นะ
ตัวหลุดมันอยู่ในป่าเฮียไม่รู้คนเดียวอ่ะ
รวมไหนอะพี่รวมไหน
เปิดชนดิเปิดยุชนดิ
โจตรงจีกู
ใครแล้วมึงเหรอ ไม่
ไม่มีรถไม่เสี่ยว
กูโดนไล่กูโดนไล่จะได้คนอื่นก่อนจะได้คนอื่นก่อนกูโดนไล่เยอะ
ไหนพี่เจสตรงไหนตรงไหนตรงหลุดอ่ะ
ตรงข้ามไหมเนี่ย ปั๊มขวาสุดเลยอ่ะปั๊มขวาเมืองอ่ะ
ทางไปเก็บหอยปะไม่รู้อ่ะผม เห็นแล้ว
ปั๊มขวามือสุดเลยของแมปอ่ะดิ เขาซ้ายมืออ่ะ
ไอ้อะไรพัง รถเที่ยอะไรจะพังไปฝ่ายเลยตัด
แต่ขวามือของเมืองของแมปอ่ะขวามือ
กูรถมันแรงอยู่นะ ไม่เรียกครับเรียกทำไมน้อง
อาเทน่าเหรอใช่อาเทน่าอาเทน่า
โลกกันไปใหญ่โลกกันไปใหญ่
ขับปั๊มอาเทน่า ตอนนี้
จ่าจุกมาว่ะ
เลยมันอยู่คนเดียวเว้ยเฮียมันแอบมันพุ่งไปสัตว์
ทำอะไรครับ
จุกจำปะ
ซ่อมรถครับซ่อมรถ
น้อง
นายเจมีใครไปอะไอเจมีใครไปอะ
ยังมายัง
ไอสัตว์มึงหนีตายเหรอไอ้เหี้ย
พังแล้วพังแล้วธนาคารกลางธนาคารกลาง ไอสัตว์ลงดิ
เพื่อนมารับไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่จะโชว์ไอ้เหี้ยนี่จะโชว์ไอสัตว์
ไปจากเยอะพี่
โอ้ตีกูแบบ8 เมตรกว่าไอ้เหี้ย
โอ้โง่เลยตัวโง่เลยเหี้ยมึงจะโชว์คุยอะไร
เหี้ยตีกู8 เมตรกว่าไอ้ส้นตีน
มึงดูหน้ามันวะหน้ามันเหมือนพวกแบบปัญญาอ่อนนะไอ้เหี้ยมันเหมือนพวกแบบไร้สติปัญญาไอ้สัตว์
เพื่อนกูด่าเพื่อนกูด่าเออเพื่อนกูด่า
ควายหน้ามันพวกแบบแป๊ะซ้าไอ้เหี้ยมึงจะไปเล่นนิ้วไหนวะ ไอ้สัตว์กูทื่อไม่หรอกไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงขับรถมึงขับรถแจ๋วเหรอ ขับรถคนสนตีนไอ้เหี้ยกูทื่อตายไอ้สัตว์
โอ้
เดี๋ยว ดูแก้มมันชมพูปิ๊ขอจุ๊บทีนึงได้ไหม
ไอ้เหี้ยอย่างหาย
เนี่ย
ไอ้นี่ก็ขำแห้งนะไอ้นี่ก็พยายามขำดันเพื่อนนะขำดันเพื่อนแต่ดันขำแห้งด้วยนะ
นี่ไงพี่กูไฟเขียวแล้วมึงโดนกูยาวไอ้สัตว์ไอ้แป๊ะซะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่จะหาจะขำแต่ว่าก็ขำแห้งจะดันเพื่อนเนี่ย
เอาไปแอบเอาไปแอบ
ไอ้แป๊ะซะเดี๋ยวกูกลับมารับนะมึงแอบอยู่นี่ก่อนนะแป๊ะซะอยู่นี่นะ
ตรงนี้เหรอ
แล้วมึงอย่าหนีไปไหนนะมึงอย่าหนีนะไอ้แป๊ะซะเดี๋ยวกูกลับมา
ไม่ได้ ไม่ได้ อุ้ย ไม่แค้นไหมไม่แค้นแล้ว เด็กก็แปะซะเดี๋ยวก็ปลาบู่เองจะให้พี่ไปกันแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะเป็นทุกครบทุกปลาเนี่ยจะเป็นทั้งปลากระพงทั้งปลาช่อนปลาแปะซะเนี่ย แม่งด่ากูไปทางปลาอย่างเดียวเนี่ย ข่าววันนี้แปะสยามโดนเปิดไม่ใช่สัตว์ กูไม่ยอมเข้าเมืองกูลงโปรแป๊บใจเย็นใจเย็น มึงเป็นอะไรอ่ะไอ้เหี้ย พวกนี้สมองน้อยเน้นบัฟแต่ปลาน้ำจืดโอ้โห มึงกะเอาเก่งวิทยาศาสตร์เลยเหรอ มึงกะจะด่าแบบเฮ้ยมึงด่าฉลาดฉลาดหน่อยด่ากูปลาน้ำเค็มด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยรู้จักแต่ปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มรู้จักบ้างไหมอย่างเงี้ยเหรอให้กูสวดอย่างเงี้ยเหรอ โอ้มึงไปเก่งทางวิทยาศาสตร์เลยเว้ย <laughs> เฮ้ย
ชุบได้เลยชุบได้เลยชุบได้เลย
เปิดก่อนไม่ได้เปิดครับวันนี้ไม่ได้เปิดครับ วันนี้ไม่ได้เปิดครับพี่ ฉีดยาด้วยครับ
ล่าสุดอ่ะเขาอยู่ตรงคุกใช่ไหม
เข็มใหญ่ครับมารับเพื่อนหน้าโรงพยาบาลหน่อยสองคน
มาไหนจุกในเมือง
โรงพยาบาลในเมืองโรงพยาบาลในเมือง
โอเค เข้าวอร์ดิเพื่อน
ในเมืองในเมือง
เรียบร้อยครับ
หมอครับเพื่อนผมอยู่ที่สอนออีก3 คนอ่ะ
มึงเว้ยเฮียมันให้มึงเข้าวอร์ดิเฮียมันงงเว้ย
โอเค
ทำอะไรไม่ได้เว้ยสัตว์
อยากกินแป๊ะซ่าว่ะ
ชิวๆเสียเงินฟรีชิว
เข็มเล็กเข็มใหญ่นะ
แล้วมึงจะหนี แล้วมึงด่ากูแล้วมึงจะหนีทำไมวะไอ้เนี่ย
ฮะ
แล้วได้ไปส่งได้ไหม ไปส่งหน่อย
อะไรแปะ
ไปส่งหน่อยเดี๋ยว
ไม่ได้
ใหญ่กูอยู่ปั๊มมาเทน่า
ไปส่งหน่อยจะไปเอารถ
ไม่เอา
ไปส่งได้เปล่า
วัดไปส่ง
ไม่เอาไม่เอา
วัดไปส่ง
ขอชิมคำนึงได้ไหมอยากชิมอ่ะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
นับ
แล้วมันไปไหนแล้วมันไปไหน อ้าวไอ้เหี้ยแม่งยังกูอยู่หน้าโรงพยาบาลสองคน มาแล้วมากลับแล้วมากลับแล้วมึงไงมาด่าดิ
ขอความร่วมมือนะครับตอนนี้ทุกท่านอย่า
มึงตัดลากไปเหรอไอ้เหี้ยหน้า
อะไรไม่ออก
ไอ้เหี้ยมันด่าแต่หน้าตาจริงนะเว้ยไอ้เหี้ย
ไปอะไรเหี้ยไอ้เหี้ยล่างดินดิสัตว์
ไม่ได้
กลัวดิมึงกลัวดิ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
หน้าเลิศ
มันเยอะนะอยู่หน้าโรงพยาบาลเยอะจัดอะตอนนี้
ไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะ
กูจะไปเบิกรถกูจะไปเบิกรถกูจะไปเบิกรถ
ไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวไปแจ้งตำรวจ
อะไรกูจะไปเบิกรถจะไปแจ้งตำรวจทำไมมึงบ้าปะเนี่ย
ยาวอ่อนเลยยาวอ่อน
ไอ้เหี้ยกูจะไปเบิกรถไปให้กูแจ้งตำรวจมึงคนไหนเนี่ย
มันไม่ยอมออกเลยวะ
ใช่ อุ้มไปได้ไหมครับ
อุ้มไม่ได้เหรอไม่ได้ไม่เหรอไม่ได้ไม่ได้
ไม่รู้ ผมโดนด่านะ
นี่คือเท่าไหร่ประมาณ
เองรับก่อนเองรับก่อนได้ไหมล่ะเองรับก่อนได้ไหมล่ะ เองรับก่อน
ได้
ไปมารับเพื่อนหน้าโรงพยาบาลคนหนึ่งดิใครรถว่างอ่ะ
ผมมัน10 กว่านะ10 กว่าเลย
มันอยู่หน้าโรงพยาบาลเต็มเลย
15น่าจะ15
เราอยู่โรงพยาบาลไอ้จุกมีคนเรามีคนตายที่ด้านโรงพยาบาลปะ
มีคนนึงไม่มีรถอ่ะมีคนนึงไม่มีรถอ่ะ มีน้องคนนึงไม่มีรถอ่ะมึงต้องมารับคนนึงอ่ะแต่มันอยู่หน้าโรงพยาบาลเยอะนะมันอยู่หน้าโรงพยาบาลโคตรเยอะเลยนะ
เอาได้ไปดึง
รับดีเจไปรับดีเอาคุกใหญ่ไปรับแม่คุก
โอ้ดูมันชนดิ เฮ้ยแอดมินทำอะไรอยู่แอดมิน มึงดูมันชนดิ
ไฟนี้กูว่า
ไอ้เหี้ยมันไถ่ปาดหน้าเค้กไอ้สัตว์
เหี้ยเพราะว่าแบบกูว่าคนมันหายไปกูอยากรู้สาเหตุว่าโดนอะไรกันไปแล้วแบบคน
ใช่ใช่เราลงคุยมันพูดกันไหม
ไอ้รับฝากแกรับ
ไอ้เหี้ยมึงดูมันชนดิไอ้เหี้ย แม่งปาดหน้าเค้กเลยไอ้สัตว์ ไปไหนเราไปไหนอะ
ไปอาเทนาพี่
เอาเพื่อนรวมนั่นเหรอ
ใช่ใช่